สวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะในวันนี้ไพ่เนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Blade Ball ในวันนี้ตาไพ่ตื่นเต้นมากเลยเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ไพ่เนี่ยทำการเล่น Blade Ball ให้ทุกคนดูกันเนาะแบบนี้แบบที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอ่อกระแสแรงพอสมควรนะแต่ว่ามันก็สมัยก่อนเนาะตอนนี้เนี่ยคือตาไพ่ก็ได้กลับมาเล่นโอ้ย <laughs> ตื่นเต้นเอ้า <laughs> เฮ้ยใครตาย อันนี้คือมาเล่นครั้งแรกนะทุกคนตาไพ่ก็พอรู้ step อยู่ว่าต้องกด F ว่าต้องกดอะไรอะเนาะเออ อันนี้คือมาเล่นครั้งแรกจริงๆอันนี้คือเกมแรกเลยทุกคนเกมแรกมาถึงเนี่ยมาดูกันนะว่าเราจะชนะหรือเปล่า โอเครู้สึกว่าก็ได้อยู่ทุกคนก็ได้อยู่ก็ได้อยู่คือเกมนี้นะครับทุกคนคือเราจะต้องมองบอลไปตลอดเวลาเนาะเพราะว่าบอลเนี่ยมันจะมาหาเราตอนไหนก็ได้เนาะมาแล้วอือพอมันมาใช่ไหมทุกคนให้เราเนี่ยตีกลับไปเนาะเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะตีกลับไปหาใครเออบอลจะเป็นสีแดงนะทุกคนบอลเป็นสีแดงเนี่ยก็คือรู้ได้เลยว่าบอลมาหาเราแน่นอนเนาะ
ตอนนี้นะคะ ก็เหลือผู้
โอ้อ่าก็เหลือผู้เข้าแข่งขันอีกเพียงแค่สี่คนเท่านั้นค่ะมาดูกันดีกว่านะคะว่าใครเนี่ยอยู่นานที่สุดคนที่อยู่นานที่สุดเนี่ยคือต้องเป็นเราอยู่แล้ว มาเล่นครั้งแรกมันน่าเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ยชนะไหมเนี่ยเราเล่นครั้งแรกนี่แน่โดนไปก่อนเลยไปเฮ้ยหยุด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 เลย
นี่แน่โดนไปหน่อยเอาตายเฉย
ตอนนี้นะครับทุกคนเหลือแค่สองคนแล้วอ้าว
เย้ผมเป็นผู้ชนะ
เฮ้ยเกมแรกมาถึงเราอ้าว อะไรอยู่ดีก็พาเราออกจากเกมเฉยเลย อ๋อเมื่อกี้คือเขาให้เราซ้อมเล่น เอ้าเมื่อกี้คือไม่ใช่คนจริงมันคือบอทสอนเล่น โอ้โห หน้าแตกเลยฉัน <laughs> ฉันก็นึกว่าฉันเล่นเล่นเป็นแล้วเมื่อกี้มันคือบอทสอนเล่นโอ้พระเจ้าตายแล้วนี่ก็คือเซิร์ฟคนจริงครับทุกคน
นี่ไม่รู้บ้างเหรอ ปกติเกมนี้เนี่ยก็มีการสอนอยู่แล้วนะตอนนี้เนี่ยแกมาเล่นในเซิร์ฟคนจริงแล้วบอกเลยนะว่าแกตายแน่
โอ้โห
ชิบหายแล้วไงครับทุกคนผมตายแน่
Tapthaiก็ได้มาแต่งตัวเป็นเบคอนให้ทุกคนดูกันเนาะเพราะว่าสื่อถึงผู้เล่นใหม่เผื่อว่าคนในเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาจะได้อ่อนโยนให้กับเราบ้างเนาะโอ้โหจะมีใครอ่อนโยนไหมเนี่ย
เจโปด้านหลังน่ะอ่อนโยนให้ผมบ้างนะครับ
ได้อยู่แล้วค่ะฉันก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนั่นแหละเออทำไมไม่ใส่กางเกงอะ
รู้สึกว่าเขาจะให้เราโหวตด่านนะครับทุกคน มันมีทั้งหมด
ไม่ใช่โหวตด่านแรมด่านมันสุ่มอ๋อนี่เป็น game mode เอ้ยเกมเริ่มแล้วหนึ่งนาทีชิบหายหนึ่งนาทีอะไรหนึ่งวินาที อ้า
ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะผมไม่อยากตายอ่ะ
เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมแรกเขาเขาไม่ว่าอะไรเราหรอกเฮ้ยพวกแกอย่าว่าฉันกากนะว่าฉันเล่นครั้งแรก <laughs> เออเฮ้ยบอลเป็นสีแดงแล้วถึงคราวที่เราต้องตีตีไปหาใครดีคนนี้คนนี้เอออ้าว <laughs> เฮ้ย เขายืนนิ่งว่ะเดี๋ยว ปกตินะครับทุกคนบอลมันก็จะตีกันไปตีกันมาเนาะพอมันถึงคราวของเราที่เราต้องตีเนี่ยบอลจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วคือแต่ละคนเขามีการใช้ skill อะไรของเขาก็ไม่รู้โอ้โหวุ่นวายมากโอเคโอเค นี่นายตรงนั้นน่ะ อ้าว <laughs> ก็จะสองครั้งแล้ว เราสามารถที่จะกด คิว เพื่อในการใช้ความสามารถได้นะคะ ความสามารถเนี่ยก็ได้มาจากการซื้อในร้านค้าแหละ มันจะต่างกันออกไปนะคะ ความสามารถของเราเนี่ยก็คืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเป็นลูกศรอยู่ อ้าวตาย ตายกันหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ย อย่านะ เหลือคนไม่เยอะครับทุกคน จังหวะนี้เนี่ยคือต้องมารุ้นกันเนาะโอ้โหตีหมาไปแล้ว เออโอเคสวนกลับไปก่อน เดี๋ยวบอลเริ่มเร็ว บอลเริ่มเร็ว เฮ้ย บอลเร็วๆคือมันจะจับจังหวะยากขึ้นนะครับทุกคน เฮ้ย มันจะมาทางอภัยไหมเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้คือเราต้องมองดีๆ อุ้ยเขาไม่ตีหมา เอาใหม่ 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 เกมที่สอง เกมที่สอง นี่ เป็นกำลังใจให้เบคอน เกมที่สองแล้ว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวสิ มันอะไรกันเนี่ยเมื่อกี้อะเขาเรียกว่าอัดตัว <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้น่ะ สเต็ปเมื่อกี้เนี่ยมันอะไรกันน่ะ อยู่ใกล้จนตีไม่ทันน่ะ เออ โอเคครับทุกคน เกมนี้เนี่ยเรามาแน่เนาะ อ่า บอลนี้เป็นของเราขอตีหน่อยละกัน เอ้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ shop กันบ้างทุกคน shop เนี่ยมันจะมีการให้เราเนี่ยซื้อของอะไรอย่างมาไม่ว่าจะเป็นความสามารถการระเบิดดาบหรือว่า Robux Robux นั่นจะเป็นต้องเติมนะทุกคน อันนี้ดาบเนาะ ซึ่งถ้าไปกดซื้อไม่ได้แฮะ อะไรบ้างที่เราซื้อได้ ความสามารถนี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มีหลายอย่างมากเลยนะทุกคน แต่ว่าอันที่ไปใช้เนี่ยรู้สึกว่าเป็น dash โอเค dash เรารู้ละ พุ่งไปด้านหน้าแน่นอนเนาะ
โห เกมเมื่อตะกี้มันอะไรกันเนี่ย ผมตายแบบโง่ๆเลย
เดินเข้าไปหาลูกบอลแล้วก็ตาย เออ สุดยอด อ่า โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อย่าคิดมากเลยนะ เกมแบบนี้เนี่ยเราก็เพิ่งเคยเล่นกันทางกันนั่นแหละ
ตั้งสติให้พร้อมนะครับทุกคน รอบนี้ผมจะเอาจริงแล้ว โอเคมา โอ้โห ด่านอะไรเนี่ย แล้วมันมีอะไรเขียวๆเนี่ย นี่ระวังนะ ไอ้เขียวๆพวกนี้เนี่ยมันทำให้เราติด slow โอ้โห เข้าไปขนาดเข้าไปใกล้ยังติด slow เลย เดี๋ยวเขากำลังโนนเนียกันอยู่จังหวะเนี้ย ใจเย็นนะคุณ ใจเย็นใจเย็น เราต้องระวังตอนที่เขาบุกกันสองคนได้บางทีมันเขาอาจจะปัดมาหาเราก็ได้จังหวะที่มันเร็วๆพอดี
รู้สึกว่าเราสามารถจะสังเกตได้นะครับว่าใครจะตีบอลโดยการส่องออร่าที่มันเรืองแสงอยู่
อ๋อ เป็นเทคนิคของทุกคน อืม โอ้โห ไอเบคอนอย่าเข้ามาใกล้นะ
โอ้โห ดูดาบแต่ละคนสิครับสวยมากเลยอะแล้วดูบาปผมสิ
มีการเต้นยั่วด้วย ตอนนี้คือบอลไม่มาหาเราเลยเนาะ ดีแล้วดีแล้ว อย่ามาหาฉันเลย เธอบุกกันเองแล้วกัน เดี๋ยวมันต้องมาเรา มันทั้งมาทางเราสักสักสักครั้งนึงอะ ให้เขาไอ้นั่นกันเองก่อน โอ้ยเขาตีไม่ทันว่ะ อืม เฮ้ยอะไรเนี่ยเธอ เฮ้ยมันจะมาทางเราไหมเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่น่ามาทางเราง่ายๆหรอก เอาละค่ะ คุณผู้รอดชีวิตทั้งหลาย ตอนนี้เนี่ยเหลือผู้รอดชีวิตในสนามอีกเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นนะคะ แน่นอนค่ะ ยิ่งคนน้อยบอลก็ยิ่งมาหาเราได้ง่ายขึ้นเอ้ย เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เฮ้ย มาทางเราแล้ว สวน เออ อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เออ เราได้เล่นแล้วครับทุกคน ได้เล่นบอลเร็วมาก บอลเร็วมาก เกือบเออไปไปไปตอนนี้เหลือสามคน เอ๊ะสี่เลย คนนั้นมันทำอะไรน่ะไปหลบตรงนั้นอู้เหรอฮะ
ฉันไม่ได้อู้ซะหน่อยฉันแค่แบบว่ายืนเนียนๆดีกว่าเป็นคนแบบรักสงบ
เออรักสงบใช่ไหมปลิวไปเลย มีการเขาดาวด้วยเที่ยงคืนน่าจะแจกตอนปีใหม่นะเมื่อกี้เวลาเราตายเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยเนาะซึ่งต่อไปก็เป็นเอฟเฟกต์กากๆก็เลยเพราะว่าเราก็เพิ่งเล่นใหม่ไม่ได้มีอะไรสวยๆเฮ้ยเขาบุกกันสองคนว่ะเขาบุกกันสองคนเออ แหมฉันรู้อยู่แล้วอ้ายมาจากเราอีกแล้ว เฮ้ยเล่นกันสองคนไป โอ้ย
แย่แล้วไงตอนนี้เหลือแค่สองคนแล้วเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน
คนดูเป็นกำลังใจให้ไปด้วยเนาะตอนนี้เหลือสองคนแล้วอึ๊บโอเคเราจะดวลกับคนนี้บอลก็โอเคเริ่มเร็วขึ้นเริ่มเร็วขึ้นเริ่มเร็วขึ้น อึ๊บ ฮึบ ได้อยู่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 เออ ไป เอาแพ้ โอ้อะไรวะ มันจะมีตาไหนบ้างเนี่ยที่เราชนะกับเขาบ้างเนี่ยโอ้ย
อ๋อเล่นมาหลายเกมนะครับทุกคนแต่ผมก็แพ้เรื่อยๆเลยอะ
เอาบอลไปไหนอะเอาบอลเอาบอล บอลไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทุกคนบอลไปไหนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าบอลไปเราเล่นกันยังไงเนี่ยฮะโอ้ มันเกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ยแล้วมันไปเรื่อยๆเหรอเนี่ยมันจะกลับมาไหม
เฮ้ยทุกคนครับมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าบอลมันจะไปแล้วอะ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้สึกเหมือนกับว่ามันกลับมาไหมใช่มันกลับมาทุกคนมันกลับมามันกลับมา
มันกลับมาแล้วเอาละอ้าวเดี๋ยวแล้วใครไปตายตรงนั้นน่ะน่าจะมีคนปิงนะทุกคน เดี๋ยวนะเฮ้ยอย่านะ
ตอนนี้นะคะทุกคนบอลก็ได้กลับมานะคะขอให้ผู้เล่นเนี่ยทำตามเหมือนเดิมเลยค่ะอุ้ยบอลมาแล้ว
ว้า อย่า
อ่าอะไรเนี่ยมาตอนไหนก็ไม่รู้
เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีการใช้น้ำแข็งคืออะไรอ่ะ คืออะไร
ว้ามาแล้ว
นี่แน่โอเคไปไปไปใจเย็นทุกคนใจเย็นเอ้ยแต่ไปฆ่าใครก็ไม่รู้ เฮ้ยเล่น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 แกเล่นกับฉันเหรอฮะเฮ้ยระวังระวัง <laughs> สมหน้า
โอ้ยรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราจะเริ่มมาแล้วนะครับทุกคน
โอเคโอเคตอนนี้คือเราเริ่มเราเริ่มทุก step แล้วอึ๊บโอเคไป ไป อย่านะอย่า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 เอาตอนนี้คือเหลือกันสี่คนแล้วฉันจะบอกอะไรให้นะว่าเกมนี้ฉันต้องเป็นผู้ชนะเฮ้ย
ไม่ชนะหรอกผมนี่แหละต้องเป็นผู้ชนะ
เอ้ยอย่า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 แกจะลุมฉันเหรอฮะ
เออคนเล่นก็ดูบอลดีนะครับ
นี่ฉันดูอยู่จ้ะฉันดูอยู่เฮ้ยตรงนั้นอะไรกันสองคนนั่นน่ะหืมจะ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 ทำอะไรฮะจะทำอะไรโอ้โหเดี๋ยวทำให้ว่าเป็นกลุ่มก้อนลูกกะหรี่แรงขึ้นเรื่อยๆตอนเนี้ย โอเคถึงตาเราฮึบ เออเหลือแค่สามคนแล้วจังหวะนี้
เออตีไปตีไปตีไป
เฮ้ย
รอบนี้ผมต้องชนะ ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย
เอาคนดวงกันสองคนแล้วคนดวงกันสองคนแล้วตอนนี้จำจังหวะนี้ทุกคนบางทีเนี่ยว่าอาจจะมาหาเราก็ได้เขาพยายามเล่นอ๋อยังไงยัง ตอนนี้คือดวงกันสองคนแล้ว มาดิมาดิ มาเฮ้ยทำไมเขาเข้ามาใกล้
เฮ้ยชนะเย้
เฮ้ยดีใจอ่ะทุกคนชนะแล้ว เย้
หลังจากแพ้อยู่ตั้งไม่รู้กี่เกมรอบนี้ผมก็ชนะแล้วนะครับทุกคนเย้ ยินดีด้วยนะโอ้โหสุดยอดไปเลยชนะแล้วขอบคุณครับทุกคน
โอเคเกมต่อไปเกมนี้เนี่ยมาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยชนะหรือเปล่าเนาะตอนนี้เนี่ยคือรู้สึกว่าเราเนี่ยคือเริ่มรู้ step แล้วแล้วใครมันทำท่าอะไรตรงนั้นนั้น เขาถืออะไรอะอะไรก็ไม่รู้ทุกคนอาวุธแบบใด เฮ้ยเขาตีหมาไปแล้ว ส่งไปหาเบคอนไป
นี่รู้สึกว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเรายังไม่เคยใช้ความสามารถเลยครับ
ทุกคนเอาตายไปคนหนึ่งแล้ว เออก็น่าสินะเราไม่เคยใช้ความสามารถเลยจังหวะนี้ครับทุกคนดูบอลเข้าไว้เนาะดูบอลเข้าไว้บอลอาจจะมาหาเราตอนไหนก็ได้เฮ้ยอย่ากระโดดสิมันมองยากเนี่ยเอาละค่ะผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะคะตอนนี้คือเหลือผู้เล่นในสนามอีกเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะเชียร์ใครเนี่ยก็บอกได้เลยค่ะอ้าวเหลือสี่แล้วตอนเนี้ย
โอ้โหทุกคนครับตอนนี้คือเหลือแค่สี่คนแล้วอ่ะโอ้โหลุ้นชะมัดเลย
สี่คนอีกคนนึงไปอู้อยู่ตรงปะการังอยู่เห็นไหม หืม แต่ละคนนี่ก็ช่างสังเกตเนาะ
โอ้โหทุกคนตอนนี้สิครับรู้สึกว่าคงจะดวลกันสองคนแล้ว
มาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปโอ้โหต่างคนต่างยัดไม้ตายมาดูกันนะครับว่าใครเนี่ยจะรอดใครจะตาย ไปไปเอาเรียบร้อยเหลือสามคนแล้วจังหวะนี้เหลือสามคนแล้วเฮ้ยเขาตีหมาไปแล้วเป็นเบคอนด้วยกัน
ไปเบคอนด้วยกันเนี่ยก็อ่อนโยนกันนะไม่มีทางอ่ะจะเป็นผู้ชนะเท่านั้น
อ้าวเรียบร้อยเหลือสองคนแล้วไป โอ้โหทำไมต้องสู้กับคนที่อยู่บนปะการังเนี่ยนะ
เฮ้ยบอลมาแล้ว
มองยากมองยากมันมองยากอะทุกคนเวลาแบบมันอยู่ที่สูงอะเฮ้ย เออ โอ้โหมองยากแฮะ มองยากมองยากมองยาก ไอ้ย่า
โอ้โหเราก็กลับมาแพ้อีกแล้ว เอาใหม่ครับทุกคนเอาใหม่รอบนี้เนี่ยเราจะเอาจริงเอาจังกันแล้ว
โอ้โหนี่ก็เล่นมาก็สักพักนึงแล้วนะ Tapthai เอ้ยพัฒนาฝีมือได้แล้ว เบคอนเนี่ยตายหลายรอบแล้วนะอ่าใครจะอยากได้บอลกันเอ่ย เฮ้ยทำไมคนนี้มัน <laughs> มันอยากได้บอลเรื่องไงเนี่ยมันเอาหน้ายื่นมาเลยเฮ้ยทำไปทำมาตอนนี้คือเหลือคนแค่สี่คนแล้วเกมไว้นะเกมไว้
เออ นี่แน่โดนไปเลย
ไม้ตายของใครเนี่ยถ้าไปกระโดดเอาเรียบร้อยเหลือสามคนแล้ว อึ๊บอ่ะส่งไปเบคอนเนี่ยมันเขาอยากโดนกับเราเนาะได้เลยอ่ะเราจะให้คนนู้นเล่นบ้าง เฮ้ยเอาเอาเอา โดนกันสองคนอีกแล้ว เฮ้ยทำ เขาชอบโดนกันแหละแต่เราคือแบบไม่เคยโดนอะไรอย่างนี้เลยเอาเรียบร้อย มา มาเลยเบคอนมามามา
รอบก่อนได้ข่าวว่าชนะ รอบนี้จะชนะหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ยมันต้องชนะอยู่แล้วนะ
อือหือ
อย่ามามั่นตักแดงสิ
โอ้โห <laughs> อย่า เอ้า <laughs> เป็นไงล่ะแซงควิกอะไรสักอย่างชื่ออะไรก็ไม่รู้
และแล้วเกมนี้เราก็ได้รับชัยชนะนะครับทุกคนสุดยอดไปเลย เย้ ตัวมือแปะแปะตัวมือแปะแปะ
โอ้โหขอบคุณมากแล้วทำไมทุกคนมันโหวตแต่ไอ้คลาสสิกเนี่ยไม่มีใครเล่นแบบทีมบ้างเหรอ เออไม่มีใครเล่นแบบทีมบ้างเลยเนี่ยอะไรนั่นมันอะไรนั้นเป็นจออยู่ เขามีการโชว์ภาพยนตร์ด้วยเหรอเอาละค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในด่านดวงจันทร์นะคะด่านนี้นะคะทุกคนจะมีความพิเศษกว่าด่านอื่นค่ะเพราะว่าคุณเนี่ยจะกระโดดสูงนะคะก็ตามธรรมชาติเลยค่ะดวงจันทร์เนี่ยมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกเพราะงั้นเนี่ยคุณจะกระโดดได้สูงมากขึ้นเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากมีน้ำหนักที่น้อยลงเนี่ยนี่คือที่ที่คุณควรไปนะคะโอ้โหทฤษฎีอะไรเนี่ยมาเต็มเลยเนาะแล้วทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วทำไมตอนนี้มันเหลือแค่สองคนแล้วเนี่ย
โอ้โหไอคนนั้นมันไปยืนตรงจุดที่แบบบอลมันเกิดแล้วมันก็เลยตีไม่ทันตอนนี้คือเราต้องดวลกันสองคนนะครับทุกคนมาดูกันดีกว่านะว่าเราจะรอดไหมเออ
โอ้โหพี่ครับอ่อนให้ผมเถอะนะ
ไม่อ่อนหรอกนะฉันไม่อ่อนให้นายหรอกเอ๊ะหรือฉันควรอ่อนให้นายนะพวกนายเนี่ยมันกากดูทรงแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ดูถูกกันสิเอ้า
เย้ชนะ
เอ้าแล้วเมื่อกี้อะไรแวบๆมันเมื่อกี้ดำๆอยู่
รอบนี้จะไปในด่านของชานเมืองนะคะรู้สึกว่าจะเป็นชานเมืองของประเทศอะไรก็ไม่รู้ก็คิดเอาด้วยกันนะคะอ่าโอเค
โอ้โหเบคอนขอโทษ คือก็นึกว่าแบบเออไม่ไม่รู้สิคือตอนนั้นคือหันจอไม่ทันนะว่าจะเอาใครดีจริงๆก็ไม่อยากเอาคนที่ เอฟ เค หรอกแต่คือแบบถ้าไปเป็นคนที่หันไม่ค่อยทันเออ
เพราะงั้นคือใครที่แบบว่าเดินเข้ามาหาหมอของผมเนี่ยก็เรื่องของคุณนะครับผมไม่เกี่ยว
โอ้โหแบบนี้มันได้เหรอคะ ได้อยู่แล้ว <laughs> double kill double kill ครับทุกคน double kill โอ้โหไอ้นี่ก็เต้นอยู่ได้โดนบอลไปแต่เป็นไงหืมอย่าคิดนะว่าฉันเต้นเนี่ยฉันจะทำไม่รู้เรื่องโอ้โห มันแน่อยู่แล้วนะคุณผู้หญิง เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้คือยังเหลือคนอีกเยอะเนาะบางคนเนี่ยไปซุกอะไรตรงระเบียงนั้นน่ะหืมเนียนมากเลยนะ ฉันนึกว่าเป็นเสาอีกต้นนึงตอนนี้คือ ใจเย็นนะครับทุกคนคนเริ่มเหลือน้อยแล้วอ่าเอ้า <laughs> จ้า เอ้าอยู่ดีบอลก็โผล่มาในลมใช่เลยอ๋อมันเป็นความสามารถของใครบางคนเนาะที่บอกว่าตายไปความสามารถโคตรเกรียนอ่ะกล่าวก็คือเมื่อฉันตายไปเนี่ยมันจะมีการสร้างสัมประสิทธิ์อะไรสักอย่างและบอลก็จะโผล่มาในรูตรงนั้นทำให้คุณเนี่ยไหวตัวไม่ทันเพราะมันจะมาเร็วมากโอ้โห ความสามารถนี้มันอะไรกัน
ด่านต่อไปด่านพระจันทร์
ด่านพระจันทร์เป็นด่านที่แรงโน้มถ่วงจะน้อยนะคะฉันเคยย้ำไปแล้วเพราะงั้นคือพวกคุณก็ระวังตัวด้วยนะคะอาจจะโดนผู้เล่นเนี่ยทำการยิงโดยการกระโดดจากที่สูงโอ้โหตายแล้วเอ้ยเขาเล่นเราอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเล่นคนอื่นบ้างเถอะนะทำไมบอลมันต้องมาหาเราตลอดเลยเนี่ยเป็นอะไรกับเรานักหนาเนี่ยฮะอย่าแต่ขอร้องได้โปรดเลยได้โปรดได้โปรดไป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 นั้นคนอื่นก็บ้างเราเล่นผู้เล่นใหม่อ่อนโยนกันหน่อยเถอะทุกคนนะนะได้โปรดละ
จังหวะนี้เราก็ตีไปเรื่อยดีกว่านะครับทุกคน
เออโอ้โหกระโดดสูงมาก <laughs> เอาตายเฉย โอเคโอเคโอเค ตอนนี้คือสติมาสัมปชัญญะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบอลยังไม่แรงมากก็ไม่ต้องแบบว่าเพ่งเล็งในขนาดนั้นเนาะ
เออคือแต่ผมว่าเราจะต้องมีสติตลอดเวลานะครับทุกคนถึงบอลจะเร็วหรือช้าก็ตามอ่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะตอบกลับบอลมาแรงๆก็ได้
เออ เป็นไปได้เนาะ เพราะว่า skill แต่ละคนเนี่ยเราก็ไม่รู้จัก skill ทั้งหมดของเกมนี้ที เพราะงั้นเนี่ยคือเรียนรู้ไว้แล้วก็มีสติไว้ดีกว่า เฮ้ย โอเค ถึงตาที่ไปต้องตีแล้ว ส่งให้ใครอีกนะคนนี้แล้วกัน อ่าอุ้ยเขาส่งมาหาไปแล้ว โอเค ส่งให้คุณผู้หญิง ส่งมาฉันทำไมเนี่ยฉันจะเต้นอยู่ โอ้โหเธอเต้นอยู่เธอก็ตีได้ไหมอะ เฮ้ยทำไมส่งมาแต่เราเนี่ย เดี๋ยวส่งบอลให้เท่ากับว่ามีใจนะ อ้าวไม่ส่งแล้วซะงั้น
โอ้โห ที่อย่างนี้ไม่ส่งมาเฉยเลย
อ้าวมีคนส่งมาให้แล้วเนี่ย แสดงว่าเขาเนี่ยยังมีใจอยู่เนาะ <laughs> เอ้ย โอเค ตายไปคนหนึ่งแล้ว ตอนนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันในเกมนี้เนี่ยก็เหลือกันเพียงไม่กี่คนแล้วค่ะ ขอให้ผู้เล่นเนี่ยตั้งสติให้พร้อม เพราะว่าบอลเนี่ยจะมาหาคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าคนยิ่งน้อยความน่าจะเป็นเนี่ยก็ยิ่งน้อย เอ้ยก็ยิ่งมากขึ้นด้วย เออ
โอ้โห แย่แล้วครับทุกคนตอนนี้เหลือคนเพียงแค่สามคนแล้ว เออ ผมจะชนะไหมเนี่ย เออ เอ้ย
ลองดูลองดูลองดูก่อน โอเคเขาตีเป็นสามเหลี่ยมเลย คนนู้นไปคนนี้คนนี้ไปคนนั้น คือแบบเป็น pattern เราจะหลอกเบคอนครับทุกคน นี่เนี่ย เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ยแกทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะแค่นี้แกส่งมาให้ฉัน ฉันต้องเอาแกหนักๆแล้ว เออ มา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 ลุ้นกันนะว่าเราจะรอดไหม ฮึบ ฮึบ
เน่ <laughs> เย้ชนะ ตอนนี้ผมก็ ชนะนะครับทุกคน โอ้โห ดีใจสุดไปเลยอ่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยคือเราเนี่ยก็เริ่มคล่องแล้วนะครับทุกคน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยจะมีให้เราทำ quest เนาะ พอทำ quest ทั้งสามอันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการให้เราเนี่ยเรียกร้องกล่องเนาะ ซึ่งมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากล่องเนี่ยมันสุ่มแล้วมันได้อะไร ในบรรดาคอลเลคชันตรงนี้เนี่ยถ้าไปรู้สึกว่าไปซื้อดาบไม่ได้แฮะ มันต้องซื้อตรงไหนอ่ะ มันได้จากการสุ่มหรือเปล่า มีเพียงแค่ความสามารถเท่านั้นที่แบบว่าถ้าไปจะต้องจ่ายตังค์ซื้อ ซึ่งความสามารถเนี่ยก็ยังเป็น dash เหมือนเดิมนะไปขอไม่ขอซื้อเพิ่มแล้วกัน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกมนี้ดีกว่านะครับ รู้สึกว่าครั้งนี้ก็เป็นการแข่งแบบเดี่ยวเหมือนเดิม
คนโหวตแต่แบบเดี่ยวเนี่ยเออสงสัยเขาคงจะชอบดวลกันแหละมั้ง
ไม่ชอบได้แบบทีมแบบทีมมันกระจอกเกินไป
ฉันเนี่ยต้องเก่งในตรงฉันเองไม่ใช่แบบว่าพลอยเพื่อนได้ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เฮ้ย บอลเนี่ยจะมาทางเราตอนไหนก็ได้นะครับทุกคนเพราะงั้นเนี่ยคือสติคือสำคัญตลอดเวลาไม่ต้องสอนหรอกฉันกากกับเพื่อนแล้วตอนเนี้ย เอฟ ซี ฉันก็โหดกันทั้งนั้นแหละมีแต่ฉันคนเดียวที่กากอะ
โหใจเย็นสิครับ คนเล่นเนี่ยก็อย่าตัดกำลังใจตัวเองเลยนะ
เอ้ยบอลมาทางเราแล้ว
ตีไปครับทุกคนตีไป
เราเนี่ยสามารถจะเลือกได้เนาะซึ่งก็ไปก็ไม่รู้จะเลือกใครดีอะก็ตีไปงั้นแหละเอ้ย เฮ้ยไอผู้หญิงคนนี้แม่งมันมันมันรู้ว่าใครตีไปหามัน
ฉันฉลาด
ฉันรู้ว่าแกเดี๋ยวจะตีมาหาฉันแล้วก็จะร่อยหลังฉันโอ้โหเกือบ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 เอ้า เมื่อกี้ทำไมถึงกับกด F ลอยนะ โอเคตอนนี้เนี่ยบอลเป็นของคนนู้นเนาะ
มาเลยฉันพร้อมพี่จา ตีกลับแล้ว
โอเคเขาไม่ได้ส่งมาหาเราเนาะเอ้ยส่งมาแล้ว
ไป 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 อย่านะ
นายเนี่ยชอบตีแบบฉันจริงๆเลยนะกูไม่รู้จะส่งให้ใครแล้วไงเอาเรียบร้อย ตอนนี้เหลือคนอีกกี่คนนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยแย่แล้วไงเหลือห้าคนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นห้าคนจริงๆหรือเปล่านะน่าจะน่าจะสี่แล้วแหละตอนนี้เพราะว่าทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอ้ยอ้าวมีห้าจริงๆด้วยเอ้ยคนนี้มันไปอยู่ตรงไหนเนี่ยแกอยู่ตรงไหนของแมปเนี่ยเอ้ยอย่าโอเค
ตีกลับได้อยู่ครับทุกคนโอ้โหไอ้ลูกสูงๆเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเลย
เฮ้ยบอลมาแล้วบอลมาแล้วเบคอนจะตีมหาใครเอ่ย
เอ้าเบคอน
ได้ทำอะไรของนายเนี่ยฮะเบคอนเฮ้ยส่งน้องเขาจะดวลกันว่ะ โอ้โหแย่แล้วไงเขาดวลกันแล้ว
โอ้โหนั่นสิครับสนุกมากเลย
นี่ไม่ได้มาเชียร์มวยนะแล้วตอนนี้คือเราต้องดวลกับเขาแล้ว
ไหนแน่จริงก็มาสิ
เอ้ยอย่าพี่ผมกลัวผมกลัวเอ้า <laughs> เฮ้ย เขาบอกแล้วว่าให้เจียมเนื้อเจียมตัว ด่านต่อไปนะครับทุกท่านมีชื่อว่าด่าน Raccoon City อ๋อสภาพเมืองคือรกร้างว่างั้นเถอะ เฮ้ยมันรกร้างเพราะพวกแกตีบอลไปตีบอลมานี่แหละบ้าพลังจัด
รู้สึกว่าบอลเนี่ยไม่มาหาเราเลยนะดีแล้วผมไม่อยากตีผมขี้เกียจ
มันได้เหรอ เฮ้ยสติคือต้องมาตลอดเวลาเกมนี้คือเมาส์ต้องไวไหวพริบอะไรคือต้องดีเนาะ โอเคตอนนี้เนี่ยไม่มีใครมาตีมาหาเราเลยก็ดีละ เราเนี่ยไม่ค่อยอยู่ในสายตาของเขาเนาะ เฮ้ย มันดูเศร้าอ่ะ
ว้ายมาแล้วเอ้ยตีไป เออ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เล่นแล้วนะครับทุกคนมาดูกันดีกว่าเอ้ยมาแล้ว
<laughs> ขอโทษนะเบคอน
ไม่ได้ตั้งใจนะพอดีแบบว่าเป็นคนชอบเล่นทีเผลอ
<laughs> เราคือชอบเล่นทีเผลอแล้วทุกคนไม่มีใครชอบหรอกแต่เราก็ชอบอ่ะ <laughs> โอเคตีไป เอ้ยเอ้ย
ส่งบอลเท่ากับมีใจนะส่งบอลเท่ากับมีใจ
เฮ้ยมีใจชัวร์เลยคนนี้เป็นอะไรเนี่ยทำไมบางคนมันชอบส่งมาหาพายอยู่คนเดียวเลย
เขาชอบหรือเปล่าเขาชอบหรือเปล่า
เออก็เป็นไปได้นะ <laughs> เฮ้ย นี่ไงส่งมาอีกแล้ว
มีใจปะเนี่ยมีใจหรือเปล่า
<laughs> ใช่แล้วฉันมีใจกับนาย
ชิบเคล
มาดูกันนะครับว่าจะมีไม่เนี่ยกับซาแวกมาหรือเปล่าเนาะ
ว้ายแกคิดเหรอฮะว่าแกจะฆ่าฉันได้
นะเดี๋ยวเดี๋ยวแกยังมีใจกับฉันอยู่เลยนะตอนนี้คือทำไมแกกลายเป็นขุ่นเคืองไปแล้วล่ะเฮ้ย
เนี่ยมันส่งมาให้แต่ว่าให้เนี่ยเป็นอะไร
เป็นอะไร ทำไมต้องส่งมาให้เราอยู่เรื่อยเลยเพื่อนฮะเป็นอะไรกับเราหรือเปล่าเฮ้ย เสียวเอา
แย่แล้วไงครับทุกคนเราต้องโดนกับเบคอนที่กันเองเหรอ เฮ้ยแน่จริงก็มาสิ นายคิดเหรอว่าเราจะสู้กันได้นะ
ก็ลองดูเอา เมเนียเย้ชนะ
ดีใจสุดไปเลยครับทุกคน โอ้โห ผมชนะอีกแล้วอ่ะ
โอเค รู้สึกว่าเราเนี่ยจะทำการหมุนได้นะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าจะได้อะไร อืม ฮะ
คูณสองเหรียญ นี่คือแกอยากให้ฉันเล่นต่อใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห เหมือนเป็นการแบบว่าบังคับให้เราเนี่ยเล่นต่อนะครับทุกคน เพราะว่าไม่ใช่อะไรคือถ้าจะเลิกอยู่แล้ว
อ่าอ่าไม่เป็นไรเล่นต่อก็ได้สักเกมนึงนะครับทุกคน
โอเคมาเกมก็เริ่มแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยตาไพเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปปิดท้ายด้วยเกมที่แบบว่ามีแต่คนเล่นโหดๆกันแล้วกันนะครับทุกคน มาดูกันดีกว่านะว่าเราเนี่ยจะรอดแล้วก็อยู่ได้นานหรือเปล่าเนาะ โอเค รู้สึกว่าก็โหดจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะตาไพตอนนี้ไพมาเล่นเนี่ย มันก็เป็นช่วงเวลาดึกๆกับทุกคน เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบฝรั่งก็เยอะ เพราะว่าแบบฝรั่งมันก็มัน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 ก็อยู่ช่วงที่เราแบบนอนแล้วไงเออ เราก็อยู่ช่วงที่มันนอนถูกไหมอ่าโอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า โอ้ยโหดกันจังอ่ะ เอ้ย นี่คือแบบแต่ละคนคือ win แบบเป็นพันอ่ะทุกคน แต่ว่าไพ่เนี่ย win มาคือแบบหลักหน่วย หลักพันกับหลักหน่วย นี่คือฉันมาทำอะไรตรงนี้ เอ้ยเอ้ย อย่าบั่นท้อกำลังใจตัวเองนะครับทุกคน บางทีเนี่ยเราอาจจะอยู่นานกว่าเขาก็ได้เนาะ ไม่แน่อย่าตัดสินคนที่ win เลย เฮ้ย ให้ดู skill แต่ละคนดิ ดูดาบแต่ละคน โอ้โห ทุกคนต้องพยายามสู้เขาได้ไหมเนี่ย อ้าย ตายแล้ว เราจะรอดไหม
ต้องลองดูต้องลองดู บางทีเนี่ยเราอาจจะอยู่รอดก็ได้
โอ้โห มันเป็นอะไรที่น้อยมากเลยนะเนี่ย หืม แต่ละคนคือแบบฉันไม่กล้าเล่นด้วยเลยอะ <laughs> โอเค ตีไป อ่ะ คนนู้น คนนู้น คนนู้น
อืม โอ้ย
เราจับจังหวะไม่ได้นะครับทุกคน คนโปรเนี่ยเขาเหมือนเล่นกันด้วยกันเองอ่ะ เขาไม่อยากเล่นกับไพ่อะไรแบบนี้รู้ว่าไพ่กาก เฮ้ย ผมไม่กากนะครับ
ส่งบอลไม้ก็ได้อะเราก็อยากเล่นบ้างนะ เออไม่เอาอะฉันอยากเล่นด้วยกันเองอะนายมันกากเกินไป
ไม่เป็นไรนะเบคอน ฉันส่งบอลให้
เออ
นะ ฉันส่งไปให้แล้ว
ขอบคุณมากเลยนะที่ให้เราเล่นด้วยอะอ้ายแต่ไปส่งบอลให้มันทำไมเนี่ยมันกากกันตาย
ใช่ใช่ใช่ไปส่งบอลให้มันทำไมวะ มันแม่งโคตรกากเลย เอ้ย อย่า เอ้ย อย่าเล่นที่เผลอสิ เออ อะไรเนี่ย เบคอนทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ขอโทษเพื่อน ขอโทษ เหลือสามคนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้คือทุกคนคือเริ่ม เริ่ม เริ่มรู้ เริ่มรู้ในตัวเราว่าเราเนี่ย เริ่มเหิมเกริม เริ่มเหิมเกริม ไม่ได้เหิมเกริมเลย แกเป็นหนามยอกอกฉันมาตลอด ฉันดีใจมากที่ฉันฆ่าแกได้ อ๋อ เฮ้ย แต่เราก็อยู่นานนะ ทำไปเล่นไป เออ เราก็ เราก็พอซัดพอเหวี่ยงกับคนที่แบบวินเป็นหลักพันได้อยู่เนาะ เออ โอเคครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชื่นชอบ เดี๋ยวก็ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้เนาะ เอ่อ แบบนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเล่นเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ map แล้วก็ชื่อ map ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ map นี้ชื่อว่า Blade Ball เนาะ map Blade Ball เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้ทัพไพเนี่ยเล่นอีกเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นได้นะครับว่าเอออยากเห็นทัพไพเล่นอีกเนาะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้มีเพียงนี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมเนี่ยก็ไปแล้วเนาะ บ๊ายบายครับ
หากทุกคนต้องการที่จะเล่นเกม Roblox กับอภัยทุกคนก็สามารถที่จะกด follow โปรไฟล์ของอภัยใน Roblox ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนมันเต็มแล้วเนาะเวลาที่น้องๆเห็นอภัยเนี่ยกำลังเล่นเกมอยู่น้องๆก็สามารถที่จะกดจอยเข้ามาได้นะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ยอภัยเนี่ยก็มี Discord แล้วนะครับเมื่อสามารถที่จะกดลิงก์เข้ามาใต้ร่างคลิปนี้เลยนะครับและเพื่อนๆก็จะเข้าสู่ Discord ของอภัยนะครับใครอยากคุยอะไรหรือว่าแนะนำแบบอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์กันมาได้นะครับ